สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Foodie Market นะคะ อยู่ตรงรามสองนะคะ ก็มีโซนอาหาร แล้วก็มีโซนขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ โซนขายเสื้อผ้าก็จะอยู่ฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ มีร้านเยอะมากเลยค่ะปลาท่องโกย่าง ร้านปลาท่องโกย่างนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ก็มีโซนลานเบียร์ด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเปิดเย็นๆหรอมั้ง เนี่ยมีเวทีด้วย ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีโซนแบบชาบูอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเป็นข้างหลังก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นโซนขายเสื้อผ้า บรรยากาศก็ชิลๆมากเลย นะคะทางเข้า แล้วก็มี มีหลายร้านมากเลยค่ะ ให้เราเลือกกิน ร้านนี้เล็งไว้นะคะ เดี๋ยวจะมากินซูชิ บรรยากาศโดยรอบดีมากเลยค่ะ ชิล มีหมูกระทะมีอะไรด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาประมาณห้าโมง มีกุ้งด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ มีบาร์บีคิวด้วย ร้านเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศแบบชิลๆมากเลยชอบ